เบิ่งหมอกัน
นี่เพิ่นเลยนี่
ไปตกเวทด้วย
เอ้ยขอบใจได้อบักลาเด้อ
ครับผม
คลิปหน้าเฮาเจอกันเนาะ
ครับ
โอเค ของบ้านเด้อเนี่ยเขามาขอบใจเด้อหัวหน้าเด้อมาหยามเด้อโอเค thank you เด้อ thank you ท่านตุ้ยมาจากปากเซ่นี่เนี่ยนี่เอามาสู่สุวรรณราชเดี๋ยวมาจากเมืองพนโฮงบ่นี่เออขอบใจเด้อเมืองพนโฮงเด้อนี่
เมืองหาดทรายฟองเมืองหาดทรายฟอง
เอา เอาเป็นคู่นี่เมืองหาดทรายฟองนี่ขอบใจเด้ออันนี้เมืองอะไรอย่างก็นี่
หินเหิบ
หินเหิบหินเหิบ
สบายดี สวัสดีครับผม Savang Channel ตีบุ้นมิตรภาพอยู่ที่เอลเมิดคาสิโนเนาะ อี พี ที่สาม อี พี สุดท้ายเอาตามมาเบิ่งเลยครับผม
เมืองก็ร้อยเฮาเจ้าสิตีอ้าวโอ้ตอนนี้ปรึกษาเอาให้เมืองพ้นโฮงเข้ามาก่อนท่านผู้แน่นสุวรรณราชจะตีค่อยภาคเองกายแล้วบ่ได้ยังเสียอยู่ครับยังเสียอยู่บุญแน่นลูกที่สองเข้ามาเมืองพ้นโฮงโพนโฮงโพนโฮงเมืองนะ
ยังมีสามอีกอยู่
โพนโฮงแข่งแข่งเวียงจันทน์
ยังมีสามอีกอยู่
เฮ้ยเฮ้ยแข่งเลยเออบ้านยังไงหินเหิบหินเหิบหินเหิบมาแล้ว
วังสองสี่สวยงาม
สมพรบุญลือไตสมพรบุญลือไตโอ้งามหลายงามหลายหมอนี่
ยังอีกคือเก่าสามคือเก่าเสียสามสาม
โอ้เอามาอีกเมืองหินเหิบปากลาหินเหิบเข้ามาหินเหิบโอ้ยอยากแห้งโพดหินเหิบแรงเกินไปแรงเกินไปปล่อยให้เมืองเกินร้อยปากลาเกินร้อยเท่าโอเมืองร้อยเอ็ดคุณโอเมืองร้อยเอ็ดครับมาแล้วโอเมืองร้อยเอ็ดเมืองร้อยเอ็ดเมืองร้อยเอ็ด
เสียสอง
ยังเสียสองยังเสียเลยหินเหิบมาอีกคุณบุญสมพรบุญลือไต
แล้ว
โอ้อาจสิตำเขาอาจสิตำเขา
พอแจ็คเอาสองลูกพอพอ
โอ้เห็นบ่จะเอาซ้ำนี่ก่อนสี่ห้าเนาะตอนนี้เท่าไรหัวหน้าคะแนนเท่าไรหัวหน้าสองสี่ตอนนี้บ้านหอมนำหินเหิบมาแล้วครับหินเหิบสมพรน้อยบุญลือไตหินเหิบปึ๊บโอ้งามพี่น้องงามงามงามแท้นี่บ่ตามมาด้วยเมืองปากซันเมืองปากเซ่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 ครับว่าโอ้ปากเซ่ของแท้ครับนี่นี่เจ้าของปากเซ่เสื้อขาวสักลายนี่เด้อนี่ลูกพี่ใหญ่คอยนี่เยี่ยตุ๋ยเมืองเกินร้อยเข้ามาร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดว่าไงร้อยเอ็ดแต่ร้อยเอ็ดต่ำเข้ามาครับต่ำเฮ้ยใครได้มานี่โอ้ร้อยเอ็ดเห็นไปทั่วแล้วร้อยเอ็ดน่ะงามบ่
มันยังตามรถมันออกพุดรถ
บัดนี้บ้านหอมเฮาสิตีเอาเมืองหาดทรายฟองเฮาสิตีได้บัดนี้อ่ะดูหาดทรายฟองเขาเข้ามาแล้ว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 ถือบ่พี่น้องถือบ่ตามตีออกโอ้ยถึกหน่อยเดียวถึกถึกพอใจมีแฮงเสร็จแล้วตึ้มโอ้โธ่เฮ็ดจะได้ใครได้ใครได้ใครได้นี่ปากเซ่ได้อ้าวเออปากเซ่ได้เอาบัดนี้เมืองเกินร้อยร้อยเอ็ดเท้าโอครับโอตีออกโอตี เมืองปักเซตีบ่ถึกครับปรากฏว่าบ่ถึกอืมปักเซเบอร์สองเออบ่แม่นเมืองเกินร้อยเมืองร้อยเอ็ดเพิ่นสิตีข้ามักน้อยๆนี่พี่น้องบ่ถึกปรากฏว่าบ่ถึกเมืองพลโฮงตีซอยกันพลโฮงบุญแนนสุวรรณราชกองเชียร์โอ้เป็นจะไดเป็นจะไดเป็นจะไดนี่ภาคยังยังเหมือนเดิมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เนี่ยเขาไม่แห้งเขาไม่ของเขาเบิด
สุวรรณราชบุญแน่นมาแล้วมาแล้วเมืองพลโฮงเมืองพลโฮงเข้ามาเข้ามาโอ้ได้โอ้งามหลายตัวนี้ the best number one เขาเอิ้นนะอ้าววันนี้คนอุดรเขาบ่ยอมพี่น้องแจ็คสุรศักดิ์แจ็คว่าไงอุดรบ่ได้เมืองหาดทรายฟองเขาขาทางเดียวกันว่าหาดทรายฟองคนละทางวะโอ้โถบ่ธรรมดาเมืองหาดทรายฟองขี่บักบีเลยปาด professional professional
สองแล้วสองแล้ว
บ้านหินเหิบเมืองหินเหิบนครเวียงจันทน์
เย้
ตายแล้วตายแล้วหินหินเหิบหินเหิบตายแล้วหินเหิบตายแล้ว
มาแล้วนะ
เมืองพลโฮงครับเมืองพลโฮงแขวงเวียงจันทน์
ตีเอารถตีเอารถปะยาน
ในมือก่อนอ่านในมือก่อนอ่านในมือก่อน
แจ็คตีตัวนี้
อ่านในมือก่อนเจ้าเรือบ่
บัดนี้
คอยเรือนี่นี่เขาเบิดละ
อุดรเป็นศัตรูเด้อพี่น้องอุดรเป็นศัตรู
ตีนี่ตำ
ตีมาแล้วตีรถไอ้ระวังเอออุดรศัตรูอุดรธานีตีมาแล้วครับตีมาแล้วนี่เอาอุดรธานีเฮ็ดโอ้ยเมืองอุดรบักลาสู้ๆเอาใจซอยเด้อมือกล้องนี่นะโอ้ให้ปักเซ่ไปทีเนาะเอาเมืองปักเซ่เบิ่งเบิ่งมือกล้องเลยครับเด้อเอาปักเซ่เอาเลยปักเซ่ตีมาแล้วครับตีมาแล้วนี่เป็นจะได้ผลงาน
บอกว่าเอาสองพอแล้วตัวนี้สองสองเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามา
ยังคือเก่าอยู่
ได้สองแล้วได้สองแล้ว
แต่ว่าอุดรธานีไม่ยอมเมืองอุดรเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ยต่ำออกซะเนาะตายซะมาดิ
ยังได้สองอยู่
เออสองคือเขา
สองบ่ได้
ลูกเดียวลูกเดียวแล้ววันนี้เข้ามา
สองบ่ได้
เดี๋ยวลูกเดียว
ได้ลูกเดียว
เบิ้ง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 
เดี๋ยวลูกเดียวเดี๋ยวลูกเดียว
นาน
มีสองเลยลง
บอกว่าลูกเดียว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 เขาบอก
ไปอยู่ใช้ละกระดาน
สีแดงเฮ็ด
บุเดียวเด้อ
สีแดงสี
โอ้นี่ดิสามสี่คะแนนสามสี่เด้อคะแนนเจ็ดนี่มันเพื่อนตัวนี้มันวินโอเคโอ้เขากับเขาต้องทาเกมพี่น้องเดี๋ยวนี้เกมสามสี่เนาะเอานี่ดิแต่ตอนนี้เขาให้เข้ามาบ่ต้องพากดอกเบื้องหน้าตาหัวโล้นๆนี่เมืองพ้นโฮงนี่หัวบ่มีผมนี่เมืองพ้นโฮงนะครับอืมน เมืองโพนหงแขวงเวียงจันทน์ตามมาด้วยเมืองหินเหิบ บ้านหินเหิบมาแล้วบักน้อยๆในบ้านหินเหิบเนี่ยตัวน้อยๆนี่หินเหิบนี่
หักแต่สี่มือเด้นี่
เม่นบ่นี่มีกองเชียร์หินเหิบอ้าว
บ่บ่ยังเสียอยู่ ใส่ใส่รถ นิดเดียวมาเงี้ยตามตัวนี้มันออกมันก็ได้สองเลย
หินเหิบยังไม่ได้ครับหินเหิบเบอร์สองหินเหิบมาเบอร์สองหินเหิบมาแล้วมาแล้วเชียร์เอาเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์โอ้สวยนะสวยเย้โอ้ติดปีนะครับ พี่น้องเบิงเด้อหินเหิบเบอร์บักเกียงอุดรธานีตีเลย โอ้เก่งจริงๆตีตีหินเหิบไม่ได้นะครับ
ลูกนี้ได้ เอาเบิด
เมือง เมืองเมืองปักปักเซ่ปักเซ่ตีปักเซ่ปักเซ่ตึ๊บยังยังบ่ตาย
ลูกนี้ได้
บักบียังบ่ตายบียังบ่ตาย
ของเขาบ่ได้คุมนี่ของเขาบ่นี่ของเขาบ่
บักบักบียังบ่ตาย
เอาลูกนี้บ่ได้ตายลูกนี้
อย่าฟ้าวตีมือกองใหญ่บอลคนอันตรายบอลนี่ danger โอ้บักบีอยู่เจพี่น้องมันเอาเมืองปักเซ่ปักเซ่มาแล้วปักเซ่ปักเซ่โอ้ยตายซ้ำออกเส้นตาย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 แล้วตามเส้นบ่ตายบ่อุดรธานีว่าไงอุดรอุดรโอ้ยอุดรอยู่ไกลเกิน อุดรเบอร์สองมาแล้วอุดรโอ้ตัวนี้สวยโอ้ยตายที่เส้นนอกบอกลาเออตาย
สามสี่เกมเลย
เกมแล้วบ่นี่เกมแล้วบ่อ้าวเกมตัวนี้เขาก็สิจบเกมได้เอ้ามาจากเมืองหาดทรายฟองเข้ามาโอ้ยตายตายตายโอ้ยเนาะปักเชมาปักเชปักเชมาแล้วจากคุณตุยนะครับบ่เกมนะตามมูออกตายน้ำกันทำไม
ได้สองได้สองได้สอง
หินเหิบตีบ่เอาเอาหินเหิบตีหินเหิบตีแล้วครับตีแล้วครับตำตำฝาตายเองนะครับเมืองพลโฮงบุญแน่นสุวรรณราชตีคือได้ตัวนี้นะฮานตบมือนะครับโอ้ยบ่ธรรมดาเมืองพลโฮงเฮาหัวละล้าน
ได้สามหน่อยได้สาม
เกมมาเลยอ่าเห็นบ่เกมแล้วโอ้คือบ่มีบักบุญเนาะ
นี่นี่นี่สองหน่วยนี่
เออเอาเอาสู้บักบุญหน่อยเอาแล้วให้แบบบายบายเขาได้บายบายเอาโอเค จบเกมแล้วเด้อโอเคบายบาย everybody thank you อีลาเข้าไปเลยเข้าไปข้างแฟนเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างแฟนหน่อยนึงกองเชียร์เลย
กองเชียร์
กองเชียร์อย่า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 ตัวนี้สวยสิเฮ็ดเฮ็ดเป็นโปรไฟล์ด้วยเด้อนี่เนี่ย
โอเค
อันยงมือบายทุกคนเลย See you okay next time. Yeah. โอเค ของบ้านเด้อได้ขอบคุณขอบใจเด้อหัวหน้าเด้อมาหยามเด้อโอเค thank you เด้อ thank you เห็นบ่อ่ะอ้าวบายทุกคนเด้อนี่ลูกศิษย์เก่าเฮานี่นะบักละโชคดีบายบายเจอกันเทื่อหน้าเด้อ
บาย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 
เทื่อหน้าเทื่อหน้าอ่ะสุรศักดิ์แจ็ค
บายเด้อบายเด้อบายเด้อ
มาอันนี้นี่นี่นี่เอาเอาเทื่อละคู่เอาเทื่อละคู่นี่อ่าโชคดีเด้อ thank you thank you thank you
โอเคโอเค
มามามาเออมานี่นี่นี่ thank you ท่านตุ้ยมาจากปากเซ่นี่เนี่ยนี่เอามาสู่สุวรรณราชมาจากเมืองพนโฮงก่อนนี่เออขอบใจเด้อเมืองพนโฮงเด้อนี่
เมืองหาดทรายฟองเมืองหาดทรายฟอง
เอาเอาเป็นคู่นี่เมืองหาดทรายฟองนี่ขอบใจเด้ออันนี้เมืองอะไรอย่างก่อนนี่หินเหิบหินเหิบขอบใจบางรายหินเหิบเด้อเออยังไผบ่ได้ให้คู่นี่บัดนี้นี่เบิดเลยนี่
ไปตกเวทด้วย
เอ้ยขอบใจเด้อบางรายเด้อ
ครับผม
คลิปหน้าเฮาเจอกันเนาะ
ครับ
โอเค thank you บ๊ายบายนี่ขอบใจขอบใจน้องอ้อยนะอีลาอีลามาจากเมืองปักเซ่บ่ปักเซ่บ่แม่นปักสั้นโอเคบ๊ายบายได้ล่ะเด้อบ๊ายบายอ่า
คลิปตีบุญมิตรภาพ อี พี ที่สามเฮาก็จบสมบูรณ์แบบแล้วพี่น้อง ขอขอบมกขอบใจนำ เอฟ ซี ของ Savang Channel ทุกทุกท่านเนาะที่ว่าติดตามเบิ่งมาตลอด แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย.